สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาทำวัคซีน รวม นิวคาสเซิลครับหลอดลมอักเสบนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับ เราจะแกะฝา ขวดออกก่อนนะครับ วัคซีนนิวคาสเซิลนี่มีอยู่ ชุดหนึ่งมีอยู่2ขวดนะครับ มีขวดเล็กกับขวดใหญ่นะครับ เราจะดูด น้ำจาก ขวดใหญ่ออกก่อนไปใส่ขวดเล็กนะครับ ดูนะครับ เพื่อจะละ ลายน้ำยานะครับ น้ำยาสีขาวอยู่ ขวดเล็กนะครับเรียกว่าเขย่านะครับ เขย่าแล้วก็ เราก็จะดูดกลับคืนมานะครับ ใส่ขวดใหญ่นะครับ ทำ แล้วก็เราจะเอาไปใส่ขวดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เรา ดูดออกให้หมดนะครับ จากขวดเล็กครับ แล้วไปใส่ขวดใหญ่นะครับ ดูวิธีการทำของเรานะครับ แล้วก็เราจะมีเข็มนะครับ เข็มสำหรับหยอดนะครับ หยอดวัคซีน รวมนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบนะครับ เลยแทงเขานะครับ แล้วเราก็จะ หยอดเข้าจมูกนะครับ หยอดเข้าจมูก2หยดนะครับ เราจะทำอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ไม่เว้นสักตัวเลยนะครับ เราจะทำทุกตัวนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ หยอดวัคซีน2หยดนะครับ หยอดเข้าจมูกนะครับ บางคนก็ใช้วิธีหยอดเข้าตานะครับ ของผมจะใช้วิธีหยอดเข้าจมูกนะครับ2หยดนะครับ เราจะทำไปเรื่อยนะครับ จนครบทุกตัวนะครับ วันนี้เราจะหยอด ประมาณ200กว่าตัวครับ ประมาณ240ตัวครับ หยอดไปเรื่อยๆครับจนครบครับนะครับ เราตัดกลับมานะครับ อันนี้ครบแล้วนะครับ เราหยอดใกล้จะหมดแล้วครับ เราจะเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเข้ากรงนะครับ เราจะได้รู้ว่า ไก่ตัวไหนหยอดไปแล้วนะครับ ส่วน เราจะ ให้ วิตามินด้วยนะครับ ให้ยาให้วิตามิน ป้องกันการเครียดนะครับ ยาคลายเครียดนะครับสำหรับไก่นะครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ น้ำครับ ถ้าน้ำขาดนี่ผมเคยมานะครับ ผม เอาน้ำออกก่อน แล้วก็เอาไก่ลง แล้วก็ลือเอาน้ำเข้านะครับ เดี๋ยววัคซีนเสร็จก็ ปิดเลยครับ ปิดกรงนะครับ เลือเอาน้ำเข้า ผลกับ ตื่นเช้าขึ้นมาผลปรากฏว่า ไก่ตายนะครับ ไก่ตายประมาณ20ตัวเลยนะครับ น้ำเราจะ เปลี่ยนทุกวันนะครับ เพราะว่าเราผสมยานะครับ ทำให้น้ำบูดนะครับ น้ำบูดน้ำเสียได้ครับ สังเกตดีๆนะครับ ไก่จะหิวน้ำนะครับ จะ เข้าไปกินน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยววัคซีนเสร็จนะครับ เราจะ ทำวัคซีนก่อนส่งทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทำทุกตัวนะครับ ทำให้ครบทุกตัวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้าน ติดต่อได้ที่ 0987619127 นะครับ สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ